สวัสดีครับบ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจิ้นมายามเบ็ดนะครับ พอดีใส่เบ็ดไว้มื้อวานนะครับ นี่กำลังสิมายามนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณตี ตีห้ายี่สิบนะครับ มันก็สิมืดๆนะครับ <laughs> มืดๆแหน่จักหน่อยนะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวจิ้นพาไปยามนะครับ นะครับหลังแรก หลังแรก บ่ถืกนะครับ <laughs> ไป หลังแรกก็บ่ถืก หลังที่สอง บ่ถืกนะครับอึบ เหยื่อกะลอน สิบ่ถืกจักโตแหน่บ่นะครับ เบ็ดยี่สิบหลังก็ได้ ไป คือเงียบแท้น้อปลาก็ได้ อ้าวถืกอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ อาจจะเป็นปลาค่อน้อยนะครับ โอ้ปลาค่อ <laughs> นี่นะครับ ปลาค่อน้อยนะครับ <laughs> อึบปลดก่อนปลดก่อน ตัวบ่ใหญ่ โอ้หลุดพอดีนะครับ แน่ไปเสีย ครับปลาค่อน้อย อ่าได้หนึ่งตัวแล้ว นี่ อันนี้ เหยื่อยังยังอยู่นะครับนี่ <laughs> ไป ยังกับปล่อยรถนะครับ โอ้นี่นี่ นะครับเบ็ดพัง เออ ข้างหน้าสิถืกบ่จักครับ ข้างหน้ามีเสียงปลาบอนนะครับ น่าจะถูก ไปเบิ่งก่อนนะ โอ้ ถืกนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ ถืกอยู่นะครับ นี่ สองตัวปลานี่ โอ้ ปลาค่อนะครับ นี่ นี่ ตัวใหญ่อยู่นะครับ <laughs> ไอช่อนนะครับ ไอช่อน เออ ไอช่อน ไอช่อน เดี๋ยวบ่าวจิ้นขอปลดปลาก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันสิหลุดมือนะครับ ปลดปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ในของ <laughs> ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับ ปลา นี่นะครับ ไอช่อน ปลาลุยต่อ อึบ อึบ โอเคนะครับ ยี่สิบหลังกะ ปลาค่อสองโต ไปครับ ลุยต่อ อึบ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งเลย เอ้ย ปลาค่อสองโต นี่นะ นี่ นี่ครับผม ถืกแล้ว ถืกแล้ว หลังนี้ครับผม พี่น้อง พี่น้อง ถืกแล้ว ถืกแล้ว ปลาค่อ ปลาค่อ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ อึบ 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 นี่ นี่ครับผม นี่ ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว <laughs> เป็นสองตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาแน่จักหน่อยนะครับ ไป เหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับผม อีกสองหลังสุดท้าย บ่ถืกครับผม โอ้ หลังนี้ถืกอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ นี่ โอ้ ปลาค่อน้อยครับ นี่นะครับ เอ๊ะ ช่อนน้อย <laughs> ช่อนน้อยนะครับ ช่อนน้อยก็อ้าวครับผม นี่ ตัวน้อยนิดเดียวนะครับ ครับผม นี่มาเบิ่งนะครับ เบ็ดยี่สิบหลัง ยี่สิบหลัง นี่นะครับ ในของนี่ เห็นบ่ครับ นี่ ได้ปลาค่อสี่โตนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวยามบ่อนนี้แล้ว เดี๋ยวบ่าวจิ้นก็สิพาไปยามอีกบ่อนหนึ่งนะครับ บ่อนหนึ่งสิใส่อยู่เบ็ด อันนั้นใส่อยู่สี่สิบหลังนะครับ สว่างเรียบร้อยนะครับ ไป ลุยครับผม สิหมานบ่น้อ อันนี้ อันนี้เป็นสระใหญ่นะครับ เขาเอิ้นส้นเทิงนะครับ อันนี้เขาเรียกชลประทานนะครับ เทิงหมู่บ้านนะครับ อึบอึบ หลังแรกเป็นไง หลังแรกบ่ถืกนะครับ บ่ถืกก็เก็บ เหยื่อหลอนพร้อมนะครับ อันนี้ก็ไม่ถูก อุ๊บ โอ้ โอ้ หลังนี้ถืกแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับ ถืกแล้ว ได้แล้ว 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 ปลายังเนาะ ปลายังเนาะ โอ้ ไอ้ดุกนะครับ นี่ ไอ้ดุกนะครับ ไอ้ดุก ไอ้ดุก ปลดปลาก่อนนะครับ ปลาดุก ปลาดุกครับผม นี่อุปกรณ์คีมนะครับ บ่ได้ใส่มาโดนนะครับ นี่หากะใส่งานนะครับ <laughs> นี่ครับ ปลาดุก ปลาดุกนา ตัวบ่ใหญ่แต่กะใส่งามอยู่นะครับ ปลาดุกนานี่ เนื้อมันสิแน่นนะครับ บ่คือปลาดุกเลี้ยงนะครับ ปลาดุกเลี้ยงนี่คาวนะครับ ปลาดุกนานี่เนื้อแน่นหอมนะครับ ปลดก่อน ปลดแล้วก็ใส่ข้อง อื้อหือ หลุดแล้ว หลุดแล้ว ยังสิหลุดนะครับ อึบ เรียบ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้ว พุ้นนะครับ เห็นบ่ครับ ปลาบ่อนอยู่กลางสระ <laughs> บ่าวจิ้นก็เลยว่าสิเฮ็ดเบ็ดเพียกนะครับ เบ็ดลาวเนี่ย ผ่านสระนี่เลยนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ ถ้าเบ็ดลาวหรือเบ็ดเพียกใส่นะครับ นี่ กลางสระนี่นะครับ เหยื่อ เหยื่อก็น่าจะเอาแบบเป็นแบบที่มันร่อนยากๆนะครับ พวกฮวก พวกบ้งดินจังซี้นะครับ ไส้เดือนนี่ร่อนง่ายนะครับ ไป ลุยต่อครับผม ไม่ถูกนะครับ หลังนี้ ไป ยามไปเรื่อยๆนะครับ ลุย ลุยไปต่อนะครับผม หลังนี้ หลังนี้ นี่นะครับ <laughs> เบิ่ง เบิ่งเบ็ดนะครับ เอ๊ะ สิอยู่ให้บ่น้อ นี่นะครับ คงของนงอยู่จั่งซี้นะครับ อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ เดี๋ยวนะครับ อึบ อย่าหลุดเด้อครับ โอ้ บ่หลุดครับ บ่หลุด บ่หลุด พี่น้อง พี่น้อง บ่หลุดครับ เดี๋ยววางอุปกรณ์ก่อนนะครับ <laughs> ขอนหลาย เดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยครับ หลุดครับผม <laughs> นี่นะครับ แต่เมื่อกี้ตอนแรกนะครับบ่หลุดนะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นจับคันเบ็ดแล้วนะครับ ปลามันดึงนะครับ พอสิแบบวางอุปกรณ์อีหยังเรียบร้อย บัดมาเอาผัดหลุดไปแล้วนะครับ เสียดายนะครับ ตัวนี้น่าสิตัวใหญ่อยู่นะครับ นี่ครับ หลุด ไป บ่เป็นหยังครับ ยามต่อไป หลังนี้พี่น้องนี่ ยามมาใกล้สิเบิดแล้วนะครับ <laughs> หลังนี้เบิ่งนะครับ ว่าสิหลุดอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลังก่อนหน้านี้มันหลุดไปนะครับ โอ้ หลังนี้บ่หลุดนะครับ นี่ ถืกแน่นอนนะครับ เห็นบ่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวจิ้นเอาปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิหลุด นี่ปลาดุกครับผม นี่ไอ้ดุกนะครับ <laughs> หลังที่แล้วหลุด โอ้ เสียดายครับผม เสียดายแฮงครับ ปลดปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อยู่ในของนะครับ เรียบร้อยแล้ว ไป อีกสองหลังสุดท้ายครับผม ไป อึ๊บ สองหลังสุดท้าย เอาเบ็ดไว้นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเอา อ่า สองหลังสุดท้าย สิหมานบ่ โอ้ บ่ติดนะครับ อึ๊บ หลังสุดท้ายนะครับ <laughs> หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย ติดบ่น้อ อ่ะ บ่ติดนะครับ หลังสุดท้าย เออ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ นี่บ่าวจิ้นให้เบิ่งปลาก่อนนะครับ ดูปลาที่ได้ก่อนนะครับ นี่ครับผม ปลาที่ได้นะครับ กะสิบ่ซัด เออ นี่นะครับ ในของนี่นะครับ ได้ปลาดุกสองโตนะครับ ปลาค่อสามสี่โตนะครับ นี่ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ